ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่เอาน้องไปเล่นสไลเดอร์นะคะบ้านลมเราเปิดให้เล่นครั้งละ15 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เอาน้องหนูขึ้นไปเล่นสไลเดอร์รบกวนยืนรอน้องตรงนั้นนะคะ15 นาทีไม่งั้นต้องบอกจุดนะคะที่จะเจอน้องดีๆนะคะคุณพ่อคุณแม่กับน้องพลัดหลงกันตรงสไลเดอร์นะคะเพราะว่าคุณแม่ทิ้งน้องไว้ลืม15 นาทีนะคะยังไงรบกวนยืนอยู่บริเวณข้างๆด้วยนะคะหรือว่าเอาป้ายชื่อกับเบอร์โทรห้อยคอไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ